สวัสดีครับ เจชัยพฤกษ์เขตพงศ์อาสาสมัครด้านธุรการศูนย์สร้างสุขทุกวัยวัดเวฬุราชินนะครับ มาพบกับเจแบบนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เรามาทำกิจกรรมนาฏศิลป์สากลกันนะครับ ในวันนี้เราจะมาต่อท่าเพิ่มจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ย จำนวนท่าเนี่ยน้อยนะครับท่าเนี่ยมีอยู่ประมาณ 3-4 ท่านะครับผมแต่ว่าตัวจังหวะเนี่ยค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ เป็นจังหวะที่ ย่ำเท้าใช้ในการจริงๆ จังหวะวันนี้ที่เราจะต่อกันเนี่ยถ้าอยู่ในการแสดงจริงๆเนี่ยมันจะเป็นจังหวะที่เป็นการแปล pattern นะครับ ดังนั้นเนี่ย ท่าจะน้อยแต่ตัวจังหวะจะเยอะกว่านะครับ ซึ่ง จะเป็นการย่ำเท้านะครับ แล้วก็เป็นการ turn ตัวไปกลับซะเยอะนะครับในวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเราไปต่อท่าเพิ่มกันเลยดีกว่าครับ ครับจากครั้งที่แล้วนะครับที่เรากระดกทัดไว้นะครับ ก็คือกระดกทัดจีบท่านี้ไว้นะครับ เมื่อเราหมดแล้วเราวางขาลง ในวันนี้นะครับเราจะต่อท่าเพิ่มนะครับ วันนี้ท่าจะน้อยแต่จังหวะจะเยอะนะครับ เมื่อเราหมดท่านี้แล้วนะครับท่าต่อไปนะครับ เอามือที่จีบอยู่ด้านหลังนะครับ มาจีบหงายก็คือเอามือ ซ้ายนะครับโทษทีนะครับมือซ้ายมาจีบหงายที่ชายโครงขวานะครับ แล้วเอามือขวาเท้าสะเอว ด้วยท่านี้นะครับ หลังจากท่านี้แล้ว เราก็เปลี่ยนมาเป็นท่านี้นะครับ แล้วเดินย่ำเท้า ทั้งหมด 4-8 นะครับ เมื่อครบ 4-8 แล้วเราก็เปลี่ยนเอามือที่จีบมาเท้าสะเอว มือที่เท้าสะเอวมาจีบนะครับ แล้วย่ำต่อไปอีก 4-8 นะครับ ก็คือย่ำเท้าเนี่ยทั้งหมด 8 จังหวะด้วยกันนะครับ ก็คือ 8 8 แบ่งเป็น 4 8 นะครับ แบ่งครึ่ง ครึ่งแรก มือซ้ายจีบหงายชายโครงขวา มือขวาเท้าสะเอว เมื่อหมด 4 8 เปลี่ยนมือ มาไว้อีกข้างหนึ่ง opposite กัน แล้วย่ำต่อไปอีก 4 8 นะครับ เมื่อหมดท่านี้ 4 8 แล้วนะครับ เราจะต่อท่าเพิ่มกันนะครับ หลังจากย่ำเท้าแล้วพอหมดอันนี้เสร็จปั๊บ เราก็จะพนมมือ นะครับพนมมือแล้ววิ่งวนไปทางด้านซ้าย18นะครับไหว้18 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วกลับอีก18 2 2 3 4 5 6 7 8แล้วเท้าสะเอวนะครับขยันเท้าไปด้านซ้ายนะครับเท้าขวาอยู่หน้าอีก18 1 2 3 4 5 6 7 8แล้วขยันกลับนะครับไปทางด้านขวาอีก18 1 2 3 4 5 6 7 8วันนี้เราจะต่อท่าเพียงเท่านี้นะครับก็คือ ย่ำเท้า8 8นะครับแบ่งเป็น4 8แรกนะครับมือขวาเท้าสะเอวมือซ้ายจีบ4 8แรก4 8ที่2เปลี่ยน opposite มาอีกข้างหนึ่งนะครับแล้วย่ำต่ออีก4 8ครบย่ำเท้า8 8พนมมือหมุนไปทางด้านซ้าย1 8พนมมือหมุนกลับทางด้านขวา1 8แล้วขยันเท้าไปทางด้านซ้าย1 8แล้วก็ขยันเท้ากลับไปทางด้านขวาอีก1 8นะครับโอเคเดี๋ยวเราลองไปเข้าทำนองเพลงกันเลยดีกว่าครับ ครับก็จบกันลงไปแล้วนะครับสำหรับการต่อท่าในวันนี้นะครับผมก็เหมือนที่บอกไว้นะครับเหมือนที่สัญญาไว้ตั้งแต่ต้นคลิปนะครับว่าจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยตัวท่าเนี่ยค่อนข้างจะไม่ซับซ้อนนะครับแต่ตัวจังหวะเนี่ยค่อนข้างจะมีความเยอะของตัวจังหวะนะครับตัวห้องเพลงเนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับในวันนี้ยังไง เจก็ฝากไว้เป็นการบ้านนะครับด้วยนะครับเพื่อ ให้ท่านสมาชิกที่สนใจนะครับทำการทบทวนนะครับเพื่อจะได้เกิดความเคยชินนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงในวันพรุ่งนี้นะครับเรามาทบทวนท่าเต้นกันนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ